สองช้ากระสุนช้า
เออว่ะกู
จำจริงอะ chainsaw เหมาะสุดเมื่อกี้ เดินไหลเข้าไปเลยอะ chainsaw อะ
เออเนาะเดี๋ยวเออ เฮ้ยไอ้เหี้ยปืนกล
เฮ้ยในนี้มีระเบิดแล้วซอมบี้หมูไป
มาเร็วมาเร็ว
ข้างบนมีอะไรไม่เช็คกันเหรอมียาป่ะน่ะ
ไม่สนแล้ว
มีปะ
มีแต่ยากิน
โอ้ยเฮียนี่ก็พ่นไก่ยังวะเย็ดแม่
ไอ้เหี้ยแม่งยากยากจัดเลย นั่นกูโดนอีก
โดน ผมไม่ปล่อยให้มึงโดนอีกแล้ว โอ้ยแต่พวกมึงปล่อยให้กูโดนยำอยู่ข้างหลังเนี่ย
อ้าว
โดนดึง
ทีมลงมากระโดดลงมาเลย
เออเออจะตายแล้ว
ยิงดึงจากตรงไหนอะดึงจากตรงไหนอะ
นี่ข้างล่าง ไอหมูมึงไม่เห็น
เอา อะไรอะ
เอ้ากูไม่เห็น
ไม่มียา
กูนึกว่าข้างบน
แต่ว่า
โอ้โหโดน Hunter เนี่ยเรามองไม่เห็นข้างบนน่ะ
มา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 
กูปาไฟเบรกดิ
ไอ้เหี้ยอะไรวะกิวโดนดึงตั้งนาน
กูนึกว่าข้างบน
คิวคิว มานี่มานี่ เอาไป ท่องไว้ในใจว่ามึงต้องรอดแมมฮิวก่อน แต่หลังจากนี้กูจะเริ่มแทงแล้ว แล้วก็ฝากที่เหลือด้วย
<laughs> ตอนนี้เน้นรอดจ้ะ ผมไม่ให้ chainsaw อ่ะไม่ดับ chainsaw อ่ะ
เมื่อกี้มันอยู่ตรงโต๊ะหน้าประตูอะไม่มีโอ้ยเฮียเอ้ย โอ้กูดาว
โอ๊ย
โอ้ โอ้
โอ๊ยเหี้ยโอ๊ย
โอ้โห
เฮ้ยเลือดเยอะวิ่งมาดิ โอ
กูโดน Charger เนี่ยทำไมกูโดนกูดูด
้
Charger วะตัวดูด Charger
มึงไม่ต้องสนใจมึงวิ่งหลบเลยเว้ยมึงวิ่งหลบมันรอด ไอ้แมมเอาอะดรีนาลีนมาให้กูใช้ดิ
เอ้ยหมูปลานี่ลงมาก่อนไปบอม
มามา เอาละ
ว่ามันไม่ช่วยเลยเลยนะไอ้ไปบอมอ่ะไอ้เหี้ยแม่งเยอะเหมือนเดิม
มีที่อยู่สองอัน
โอ้
กูขอ
โอ้โหโดนลงมาฮะโดน Hunter
cover หน่อยโอ้โห โดนทุกอย่างเลยเหี้ย
เอ้าไม่มีใครช่วยกูเหรอเอ้าไม่เห็นเหรอโอ้โห
ไหนไหน
ไม่กระสุนกู reload แล้วหมูมันยืนข้างๆมึงอะ
กูยิงให้ไอคิวอยู่
เรื่องชอบเลยพวกมึง
แมมที่ฮิวอยู่ข้างหลังมึงอะที่ฮิวสี่อันใช้ด้วยใช้เร็วๆใช้ก่อนจะมาเร็ว แทงมันจะมาแล้วน่ะ
โอ้ไม่มีดีโบด้วยนะเว้ยไม่มีปืนระเบิดด้วยนะเว้ย
ยิงดิเนี่ยที่ฮิวมีสองอันเนี่ยยิงไปดิ แทง
เอ้ย hunter
อ้อ
กูฆ่าตัวพิษแล้วตัวพิษมีปัญหากับเราบ่อยสุดแล้ว
ไม่ว่าตอนเนี้ย Hunter กับพวกจ็อกกิ้ง
อ้อ
พิษมันลดเร็วอ่ะพิษมันลดเร็ว
อ้อเหี้ยอ้อ
ตายตายเติมกระสุนเติมกระสุนเติมกระสุน
เอ้ยตรงนี้มีฮิวอันนึงมีฮิวอันนึงไอหมูมาเก็บใครก็ได้
ไอหมูเอาไปดิ แมมแมมหิวให้คิวแมมหิวให้คิว
วันนึง Charger กูอีกแล้ว
หิวให้คิวหิวให้คิว
จ็อกกี้ด้วย แป๊บนึงจ็อกกี้
หิวก่อนหิวก่อนเร็วๆ โอ้ยขึ้นกูแล้วเออเดี๋ยวกูโค้งให้เร็ว
ไม่ใช่อันนี้
ทำอะไรสักอย่าง
อ้อ
ฮิวช่วยเพิ่มไปก่อน
Hunter
ไปเลือดเขียวแล้ว เร็วเร็ว
กูเลื่อนแล้วกูเลื่อยแล้ว
ต้องขอเติมกระสุนนะ
กูเติมกระสุนมัน เติมแล้วไป
โอ้ยช่วยด้วย
เนี่ยถ้าเราอยู่กับที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยเว้ย
เฮ้ยมึงนี่ก็รับทุกอย่างเลย โอ้โห มึงหมดถ้ำเลยไหมเนี่ย
มันยากจังวะด่านเนี้ย
โอ้ยกูโดนอีกแล้ว
โอ้
โอ้เร็วเร็วเร็ว
ตาย
เร็ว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  รีบไปนะ
โอ้ยเลือดกูเหลือหก
โห
โอ้หมูมึงหิวเรื่องมึงเลยเหรอ
มึงกูโดนขี่คอสามตัว
กูแทง
กูแทง
มึงกูมีเลื่อย
รีบขึ้นเลยไหมรีบขึ้นเลยปะ
ไม่ยังรีบขึ้นไม่ได้ยังรีบขึ้นไม่ได้ ไปบอมแล้วเบรกเก็บกระสุนเก็บกระสุน
มันจะระเบิดเหรอ ไอ้หมูโดนอะไร
โอ้โหไอหมูอีกแล้ว
อะไรวะ โอ้
เฮ้ยตัวพิษตัวพิษหมู
กูกันดาบหน้าอยู่กูกันดาบหน้าอยู่ มึงค้ำช่วยหมูมึงค้ำช่วยหมู
เฮ้ยหมูเฮ้ยแม่อย่ายิงกูแม่
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 วิ่งเลยวิ่งเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าอยู่นานตรงเนี้ย
เออ
เฮ้ยตรงนี้เรา
เร็วรอก็พอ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  เอาละ
โอ้โห Hunter หมูมึงต้องมาแทงมึงต้องนำ
โอ้ยกูโดนขี่
เร็วเร็วอย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่งมาเร็ว
กูโดนช้าเออเออ
กระสุนที่ปั๊มหัวใจเอามาทำควยอะไรเนี่ย พิษ Boomer โอ้โหโดนลูกออฟเลยเฮีย
โอ้ย
ไป ให้มันต่อยกูอย่าสนใจ
เอา
ไปให้เกมนี้มันจบ
ไปเลยไปเลย
ไปให้เกมนี้มันจบ
โอ้ยอีคิว
แอมลูก
ไปคิว
รอดได้นะ
คิวคิว
ทางไหนวะ
คิวซ้ายคิว
รอดไหม
คิวแทงหน่อยคิว
รอดไหม
แอม
คิว
ไอคิวมึงเก็บไปบอมไว้หาเตียมึงเหรอ
ยูโยน
โอ้
โอ้โห
โอ้อะไรเนี่ยไอคิวไปบอมมาเพื่อนไปบอม
เฮ้ย
เฮ้ยมันยากจังวะมันยากมากเลยนะเว้ย